บัดนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวดลพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุณหิทรมโนธานิ ปารมิหิจทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ สุทธินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตนตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมทรุวนาคหเนเกหวัตุเมเคเต ภุมมันจยันตุเทวาสรทรวิสเมยขคันธพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาธโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดพระปาคานมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ สุติเมตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมตนะพุทธสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมตนะพุทธวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมตนะพุทธสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสัมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโญยยุตะคุณะโยคะวสปวัตตัง อาสมิตยมหิปิตเถวยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิตเจเรนจะอุปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุตสัทถัง วิญญูหิปฏิตะชาเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถาจุ บะ <coughs> ลภนียัง เกสัญจิจตุวิธิตัง กุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตยสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิพุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกานามาสมุตตมะปุณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสันจิกิริยายุปัสสานิ หิสัน สยถัง สัมมากิเลสมรโสธนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวะนิยัง ปานิหิจาปิสรนังคมนิยเมวะตัสมเหตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณะเนสุนะมัสสมนา ปูเชมะจาปิสสะตังสุปสานจิตตา ตถานุปาริจริยสถารตาจะ มุเนนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจิสถาปิสุวัติโหนตุ เยโจถะธัมมะวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตราภิสัมมโยนิยโตสุโพชัง ตโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่สิบแปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมามหามาลาปะกะโถสัมมังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปะสาวินิมุตยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถจะวินยกัจจะ ตเตชะสาเตชะสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินญานิโกธัมมทารสะถารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรตังศิรสานามามิโมหะปะทารังปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะโปปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆมรตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง สัมมาสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสังฆสาปิสุ วิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมอมาตระทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกติตัสสะตัสสะวัตถุตยยัสสปิ นะโมกระปภาเวนะวิคาจตุปัทวา นะโมกรานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการสะเตชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุ วิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุเทวตายโพยนะสันนิเปรตังโหนติ ภควันตังทัสนยภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิ อยังโข ภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตหิภิกขุสัตหิสัพเพเหวะอรหันตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายโพยนะสัญญปริตาโหติภควันตังทัสนยิภุสังคัญจะ ญาณุนามยัมปิยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกเมตวะภควโต สันติเกปจเจกคาถาภเสยยามาติอัตโขตาเทวตา เสยยถาปินามะพะละวะปุริโสสัมมาชิตังวาพหังปสารยะ ปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวเมวะเทสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทอภิวาเทตวะเอกมันตังกถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิ มหาสมยุปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมิอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราทิรสังคันติอัตโขปราเทวเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตโนชุกมะกังสุสารถีวะเนตาเนคะเหตวันทยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังคิตวาปริคังเยตะขีรังมหันจมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมุลาจักขุมตาสุทันตาสุนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคมิสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสังเตหังเทวกายาปริปุเรสันติติ อัตโขภควา ภิกขุอามันเตสิเยเพนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันเนปเรตาโหติยถาคตังทัศนยภิกขุสังคัญจะ เยเปเตภิกขเวเหโสติตมัฏฐานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมายาวะเทวตาสัญญปเรตะอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตนิอจปิเตภิกขเวภวิสันติ อานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมายาวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตนิอจกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทริสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรถภาริสามิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสงภควา เอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถภูมารัทสิตา เยจิตาคิริคาพรังมหิตันตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสาเลนา โลมหังสาวิสัมพุโน โอทาตะมสาสุทาวิปสันนมินาเวลา พินโยปจสเตยตวาวเนกปิลวัทเว ตะโตมัญญถาสาวเกสตนิรเตเทวกายาเปกันตาเตเวชนะถภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุสุรพุทธสาสนัง เตสัมมตุระหุยานังอมนุสารสนังอเปกิจตมัตถคงสาสังอถาสตริง สตังเอเกสหสานังอมนุสา มัทสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุลาหุง ตาจาสัพพิงสัพสัพพังอวินยะวกิตวานจักขุมา ตาโตมิทัสสาสาวเกสเนระเตเทวกายาเปกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโสสตตสัสสาวยขาภูมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนังจัสสาสามาวตายขันนตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สาตาคิราริสหสายขันนตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสหสายขันนตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขันนตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาอภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชากาหิโกเวปุลสะนิเวสานัง ปิญโยนังสตสะสังยะขานังปเยรุปัสสติ กุมพิโรราชากาหิโกโสปะคะสัมมิติงวนัง ปุริมัจจาทิสังราชาหตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาโสปุตตาปิตัสสะภาโวธนมามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาเวโรโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชาสโสปุตตาปิตัสสะ พระหวนธนมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุ ภิกขุนังสัมมิติงวนังปชิมัจจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชาสโสปุตตาปิตัสสะภาโวธนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อุตตรจาทิสังราชากุเบโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชาสโสปุตตาปิตัสสะภาโวธนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตรหัสเสโรมธรรมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตะระโถทักขินนาวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเบโรอุตตรทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสา ทาทาลมานาอัฏฐสงวเนกปิลวัฏเว เตสังวิโยธาวิมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายาโกเทนทุเวเฮนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากเกโนคัมทุนิคัมทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภอากูปจัสสิโกเจวะเต็มพระรูสุริยวัชสา เอเตตัญเยจะราชาโนคันธพาสหราชุบิโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติวนังอาทาคูนภาษานาคาเวสาราธาจัจกากัมพรัสสราอาคูปยคาสยติภิยมุนาทตะราชาจะอคูนาคายสัสเสโนเอราวโนมหานาโกสุปคัสสมิติวนัง ยานาคาราเชสาสารันติทิพานิชาภกิวิสุทธิจักขูเวหายาสาเตวนมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธ สานะหาหิวาเทอุกวยันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหันเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวะเสเตทิมันโตหัสเสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปัจจติสุจิเรจะปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพโรจนามกาสนาหิตวาภะเรเสนังนหุปันทุปะขมุง สัมมโยธานิพทันเตภิกขุนังสัมมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยธาคมุง วรุณาวนาเทวาสุโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากูเทวยสัสเสโน ทัสเสเตสหกยาสเพนะตวนิโนทิมันโตจุริมันโตวานมันโตระหัสเจโนมุทัมมนาภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนาวิทุจะเทวาสารีจะอาสมาสัทเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมคุปุรขิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมคุปุรขิตานักขตานิปุรขิตวาคุมันทลวหากาวาสุนังวสโวเสโสสกุปะคะปุเรนทโท ทัสเสเตสหกยาสเพนะตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตระหัสเสโนมุทัมมานา อภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังอาตคูสะภูเทวาชลมขิสิขาเรวะ อริตกาจะโรชจะอุมามุพานิพาเสโน วรุณาสะธรรมจะตุตาจะอเนชกา สุรยิจุราอาคูภูสวะเนเสโนทัสเสเตสหกยาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตระหัสเสโนมุทัมมานา อภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาวรุสิกาอาคูอาคูมโนปโทสิกาอาตคูหริโยเทวา โลเยเยจะโลหิตวาเสโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายหัสเสโนทัสเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตจุลิมันโตวันวันโตระหัสเสโนมุทัมมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติวนังสุกากรุมหารนาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยาหาปะโมขะอาคูเทววิจักขานาสธรรมตาหาราคาชามิสกายหัสเสโนทนยังอาคาปชุนโนยุเทสาพิวสติทัสเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตจุลิมันโตวันมันโตระหัสเสโนมุทัมมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติวนังคุณไปดูโปเต้สิไม่ใช่มันนอนที่นอนนอนแล้วบ่ เขมิยานุสิตายามากาตกายหัสเสโนสัมพิตกาลามะเสถาตุอินามาจาสวานิมนาเตโนอาโคตคุปรานิมิตา ทัสเสเตสหกายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตจุลิมันโตวันมันโตเสโน
นอนใต้โต๊ะขึ้นไป
โมทมานาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนะตวนิโน นมันวยินะอาคันชุงเยจันเยเตสาสหะปวุฒชาติมังขีลังโอคะตินานามาสวังทะเขโมคาตรังนาคายันทวะอธิตาติตังสุภมะปรามโตจะโปตายทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะสุภคสมิติวนังสาสพรหมโลกนังมหาพรหมาพิติตติอุปปันโนจุริมันโตพิสมากายโยหะโส ทัสสะอิสราคูปเจกวัสวัตติโน เตจะสวัชโตอาคาหะโตปรวริโตเตจะสพเพปิกันเตสิเตเวสพัมมะเก มาระเสนาภิกามิปัญสกนัสสะมันทิยังเอถะกนะถะปนะถะละคิตาพัทธมัทุโหสมันตาปริวาริถะมามุมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปนินาตละมหันจะสรังกัตวานะเพระวัง ยะถะปวุสโกเมโคธนยันโตสเวชุโกตถะโสปจุธรรมติสังกุโตอัตยังวะเสตจะสัพพังอภิญญายะวคิตวานะจักขุมาตัตโตมินถาสาวเกสเนระเตมระเสนาภิกันตาเตวสระภะคะโว เตจะตัปปะมะกะรุงสุโรพุทธัสสะสาสนัง เวตาราคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพเวชิตะสังฆามาเพเตตาสัสเสโน โมทันติสัพพุทธหิสาวกิเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพาลานังปฏิทนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจจะสิปปจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาษิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาเปตุอุปัฏฐานังปุตตทารสสังคโหอนากุลากมันกะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะญาณกานันจะสังคโหอนาวชานิกามานิเอตมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปะมสุจธรรมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโมจนิวโตสันตุทีจะกตัญญุตา กาลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจสตา สัมมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมาสากัจฉะ เอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัสสนังนิพพานะสันจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพันธมะปราชิตาสัพพันธโสทิงคชันติตังเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทะ วิตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวยังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสกหาสักยามุนิสมาหิโต นาเตนะธเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยังพุทธเสโถปะ ริวานยีสุจิงสมาธินันตริกามันนมาหุสมาธินาเตนะสมุนวิชติอิทัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริตานิโยคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหะพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกาเมโนโคตมัสสาสนัมเหเตปฏิปตามตังวิไคหะลัทธามุทานิพุทธิมุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังป ลัทธามุทานิพุทธิพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนางปุรานังนวริสัมภวังวิรตติตายติเกภวิสมิงเตขีนภิชาวิริฉันทานิพันติทิรายทายันปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทที่สามบทสวดธรรมบทสาสาวะ อัตตาหะเวชิตังสยโยยตยังอิตาราปชาอัตถาตัสสะโวสัสสะนิจังสัญญา ตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปอปะชิตังกยิราตถารุปัสสะชันตุโน บทที่สี่บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมา อิติกิรายมาปฏิกสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะ อะ ดิวิตะเกนะมา ทิฏฐินิชฌานขติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สมโนโน ครุยถาตุเมเห อัตตนาวชเนยถะ อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวิญญูครหิตา อิเมธัมมาสมันตา สมาธินาหิตายะ ทุกขายะสวัตติ อัฏฐตุเมเหปชา หยถะยถาตุมเหอัตนา อัตตนาวชนยถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสาทะ อิเมธัมมาสมันตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปชะวิหะเรยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตปทีวิติมัปปมายุงชรูปนิสสะนสันติตานา เอตังพยังมะเนเปขมาโนปุญญานิป ยิราถสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิติวิชีวิติมัปปมายังชรูปนิสสะนสันติตานา เอตังพยังมะเนเปขมาโน โลกามิสังปชะเหปฏิเปโก โย ทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุตเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวะมาโนปะกโรติปุณณังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมวาหะ สุข มาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคชติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญาปัสสตินะภะ อัฏฐนิพพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติ อัฏฐนิพพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคะ คันนะหายะอปัณณกังพหุเวสานังยติปปตานิวะนานินาวนานิจะ อารามรุขะเจตยานิมนุสังพยตชิตาเอตังโคสานังเขมังเนตังสารมุตตมังเอตังสารมะคัมมะสัพพะทุกขะปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสนังคโตจัตตาริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปะทัง ทุกขสัจจาติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปัสสะมาคามินังเอตังโขสานังเอมัง เขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารมะคัมมะสัพพะทุกขะปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาติตังนานะวะคะเมยะระปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ไปแล้วไม่ควรหวังที่ยังไม่มาถึง ยะติมหิตันตังอปะตัญจะอนาคตังสิ่งที่ไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นแล้วไปแล้วสิ่งไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังอัฏฐวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานานุภโรหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพิจารณาธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิมาจตปะโกชัญญามนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้ใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงโหรันตะมะตันทิตัง ตังเมปันเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลไม่มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีสติเต็มด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดอภิณหปัจเจกวัคคณปาฐะ ชราธัมโมมหิชานังนติตาในความแก่เป็นธรรมดาจะละความแก่ไปไม่ได้ เปริธัมโมมหิพยาธิงนติตาในความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะละความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมมหิมรณังนติตาในความตายเป็นธรรมดาจะละความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาภินาโภวินาภโมเราจะรู้เรื่องต่าง คือว่าเราต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมิกัมมัทยาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกัลยาณังวาปะกังวาตัสสายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไม่บุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่า เราจะต้องได้ผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังกมิอภินหังปฏิเกวิตัพพังเราทั้งหลายพิจารณานี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกังโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัพพตังมุญญาสัพพตังสัพเพเทวามโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทาทังหันตุสัทธายะศีลนักขันตุสัพพทาภาวนาวิริตังโหตุพุทธเทวตาคตาสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกนันจะพลังหันตนันเตชนะ นักขันบันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิชนะคาถา หันธรรมยังปฏิชนะคาถาโยภนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีสุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมะทะเนนะภวันตุโกชิตาสุทิงกโรเตถะวิหารมันทะเลเตถะ เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกากามาจะเทสา นิคามาจะอิสราสัปปนะภูตาสุวิตาภวันตุเตชลาพุชายิปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิญาณิกันธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสาการุตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธโมธรรมทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอาทายะจะหิตายะจะ อัมเหระกตุสัทธโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุติสวะปา สัมปานุเนยามะธัมเมยะปเวทิเต บทที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิ ปฏิทานคาถาโยภนามาเส ปุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะทักขิโนโหตุสันตังนันตปมาณกาเยปิยังคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจักทิฏฐาวาอัญเช มัชชันตะเวเรโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสรันตภพเวยาตังเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะปุญญาณังอนุโมทะนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธังโหตุอเวราสุขชีวิโน เขมาปทันจะปโพตุนเตสสะชิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีได้สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือส่วนเหล่าผู้ที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และสิ่งที่อันเกษมเถิด ความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยความสันนิษฐาน ด้วยความมีความเพียร และอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่างๆ เหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และนายวิทยา สุขประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้าและนายวิทยา สุขประเสริฐ จงพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและนายวิทยา สุขประเสริฐ เจริญทั้งโลกทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าได้ และนายวิทยา สุขประเสริฐ และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมไปด้วยพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ